สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip หรือเวียดนาม vip นะครับของวันที่ 28 นะครับเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับ สำหรับฮานอย vip นี้จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับออกเวลา1 ทุ่ม ถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆ ไม่เจ็บไม่จน 2-3 อย่างนี้ก็พอแล้วชีวิตของมนุษย์เกิดมานะครับ ประมาณนี้นะครับเอามาชมกันเลยนะชมกันเลยจดเอาทุกตัวนะครับจดเอาทุกตัวนะ จดเอาทุกตัว วันที่ 28 พฤษภาคม 2566 ฮานอย vip เด่น 2 3ไม่ใช่ 2 3 3 4 5เน้นที่ 3 กับ 4 นะครับ 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 3 1 1 3 3 2 2 3 4 8 8 4 4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4 4 2 2 4นะครับประมาณนี้นะครับ ถ้า 5 มาล่ะ ก็ 5 8 5 9 5 0 5 1ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับขอให้มาบนมาล่างเลยนะได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเด้อ ครับ